เปลี่ยนมุมกันไปเนี่ย
ของนางถ่ายแค่6 นาทีมันลง
ไงต่อ
นาทีลูกตอง
คลิปที่สองเปลี่ยนมุมก่อน
ของเรามัน 8ถึง 10 9ถึง10มันช้า
<laughs>
ถ่ายก็น่า
ไม่อยากอาบสักอย่าง
จะบาทเหรอ
ว่าแต่
พี่น้องเบิ้ง
ไทยมา
ก็ไม่ได้เข้าไปสองคนเขาจะถ่ายชน
เร็วของจีเ
เดือนที่แล้วก็เดือนนี้ไง
มากินขนมลวกมาละพี่น้อง
เห็นเจ้าของส่องแล้ว
เห็นเจ้าของช่องบ่จ้ะอันบ่แม่นเจ้าของช่อง
ใคร
เนี่ยเจ้าของช่อง
สาขาหนึ่งสาขาสองก็อยู่หมองนี้คือกันกล้องนี้คือกัน
มันเป็นน้ำเน็ตแหมเน็ตมันว่าเลิศแหม นั่นแหละไม่อยากเน็ตอย่างชาย2 นาที
หนา
ต้องจำเต็มมาเนี่ย
จะนี่ละ
มันเดี๋ยวก่อนขอไทยอยู่
ครับ
เห็นเขาอ้วนบัวบ่ได้ดีแต่อยากเอาบัวอยู่ดี
กินก็เนี่ย อยากกิน น้ำหนักรักไหม
โอ้ยไปก็กินยังกินไม่หมดเลย
ที่ไหนตัดที่หลัง
ฮะ
ลงเร็วไหมอ่ะต่อลงเร็วบอก เพราะฉันลงก็2 ทุ่มคันเด็กพันเด็กก็ได้หา
อันนี้ก็6 นาทีกับ7 นาที
เพราะฉันก็เรียก8 ถึง 9 9 10
ลงเลยป่ะเนี่ย
ทายฮอนแปดนาที
เป็นอย่าง
พิซซ่า พิซซ่า
ไทยรวมกัน
มันดีมันดี มันจากทายดิ
1,300แล้วแป๊บเดียวไม่นานนั้นก็แป๊บเดียวก็คืน
คันนี้3-4 พันแล้วดิ
ไม่ไอ้นั่นแหม
ชั่วโมง
ชั่วโมงไง
1,300ชั่วโมง
มันดูยังไง
1,300
มา
แป๊บเดียว1,300ป้า4,000ละแม่
2 มื้อ
1,300แล้วเนี่ย
2 มื้อเนี่ย
อีกเท่าไหร่
อีก3,700อ๋ออีก2,700 เดี๋ยวก็ห่อนมืออื่นมือฮือก็ห่อนกับคนสั่งอะไร
5,000
ซ้ำของฉันอ่ะ4,200เนี่ย
เลย
นกกรุงเทพมันหอดมือเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวดูเป็นยันท้ายคลิปไหนค่ะ
แซงเอาไปคนไทยเลยป่ะเนี่ย
คลิปเรากระเกี่ยวกัน9,000คลิปกับน้องอะไรก็6,000
แต่โทรศัพท์ดีอย่างไทยอยู่สูโทรศัพท์มันเลย
มีกำลังใจขอบคุณนะครับแม่ๆที่เขา มาติดตามน้องมานะเขามารับชมนะครับขอบคุณเลยนะคะ
แม่เอ้ยไปเติมน้ำ
ดีใจ
ถ้ากล้องหลังย้ำมือแรงคือถ่ายบ่ได้เลยนี่ เพราะมันละเอียดมันบ่พอมันต้องกล้องหน้า
นี่แหละเนาะเจตอบแล้วป้า เพราะมันขึ้นเป็นหมื่นแล้วบ่เดียวนี้
เป็นมือยังรายได้เป็น20,000แล้ว
ถ่าย
มันไปเยอะนะ5,600
ก็ถือว่าเยอะอยู่
เป็นหมื่นหมดแล้วนี่ก็แสน
ป้าคลิปนั้นได้เป็นแสนอะ
คลิปเลย
คลิปที่มันแตกมากๆคลิปที่ลำคลิปที่มันลำอยู่สำนักงาน
เออน้องใส่มหนึ่งบอก
เออ
คนมากเนาะ
เป็นแสนแสนกว่าผมเด้แสน คนดูเป็นแสน
กว่าเท่าไหร่กว่า200,000
บอสอนอันป้อมแปมนอเดือนเดียวไม่50,000กว่าคน
ติดตาม
50,000กว่าเลยเด้
แล้วก็ขยันถ่ายคลิปด้วยล่ะ
นางถ่ายแบบถ่ายแบบเลิศ
ก็ขับมาทางนักถ่าย
ถ่ายนางถ่ายถ่ายงานมันถ่ายยิงกองมันถ่ายล่ะ
วัด
ถ่ายล่ะ
วัดนี่แม่
มาเศร้ากระถ่ายค่ะ
ผมไม่ได้ถ่าย
เขาจะมาหอดเราก็ทายโหลด
มันเคลื่อนไหวไงเคลื่อนไหวไงเอาคลิปกันเรียงนั่นแท้
กับด้วยกันใช้หลับ
อัปเดตพอเรามันหลุดลงมาก็เป็นอะไรอัปเดตสถานที่ต่างๆใช่ไหม พอแล้ว ไปรับหลาย แล้วก็ได้นอน
ถึงงานแล้วตกใจมาก
เนี่ยก็หันจะว่า
ถึงงานแล้ว
ไม่ได้มาแล้วเลย
มี
พี่น้องดูไปเติมหนา
ไม่บอกยังออกกล้อง
นี่มาบอกกล้องขออนุญาตนะจ้า
ไอ้ที่ท่วง
ขออนุญาตเซ็นเซอร์เมื่อกี้เดี๋ยวถือว่าไม่ได้ยินนะพี่น้อง
มาปัดแก้มเขากันกับสีเสือครับเถอะ เออ เออ
นี่พี่น้อง
หวานหวานของลูกของ
ตลกโดนก็นี่
บ่โดน
คนหัวกันจังหน่อย
ท่านไทยว่าอย่างเด็ด โทรศัพท์มันบ่เอื้อ
6 ชั่วโมง
เฮ้ยพ่อซื้อไม่แล้วบอกเมนูมา
เอาอย่างซื้อ
ชั่วโมง6เลยสิ
นี่เป็นเมื่อไหร่แล้ว30แล้ว
เห็นบ่ขนาดเขาเดือนละพันเขายังหมุนรวยๆอยู่กัน200
เดือนละพัน
เออ
เขาคอย300
เพราะฉัน500
ฉัน200
500ยังบุญเลยเรามาใหม่ๆเลย
มูจะบาทเท่าไหร่150
เน็ตเหรอ
ไม่ถ้ามันถ่ายไม่ถึงเพราะว่าโดดมันก็ลงได้เร็วแป๊บเดียวกี่ลงแป๊บเดียวหนึ่งได้กี่ลงแป๊บ
ยามันสากมันจะสากกับสากมีบ้าง
แต่ส่วนมาก กระซ่า
มากันซะ
บ่ส่วนมากเร็วส่วนมากกระซ่า
อัพตอนนี้ปุ่นมือเช่าได้ปล่อย
เออ
กินหอดไฟไฟสำนักงานเนาะ
พอนี่ฉันจะปล่อยคลิปแรก
เร็วเงี้ยง11,000เร็ว
สะอ่อนดิเพิ่นตื่นเต้นเลยพี่น้อง
เป็นบ่
เขาก็จะมีต้นช่องรักคุณละนอบัดนี้
โอ้ยเขาก็เบิ่งคือคนเดียวเบิ่งคือเก่ามาล่ะบ่ยังคือพวกปีมาผมกับบ่ได้ทายแต่ว่าผมทายแค่ตอนผมคนเดียว
มันยังไลฟ์สดไม่ได้เลยประมาณนั้นน่าจะ4,000 ชั่วโมงก่อนจะไลฟ์สด
ได้นี่ก็คืออยากเอาไว้ไลฟ์สด
เอากระไรเลยเดี๋ยวนี้ล่ะ
ไลฟ์ยังไม่ได้ เออมันยังไม่เข้าไปเลยแมนมันยังไม่เป็นเรื่องของฉันเลย
เอามาเปิด
มันน่าจะ4,000 ชั่วโมงก่อน
มันยังบ่ได้ของข่อยกับบ่ได้เด้แต่เป็น
พี่น้อง
ต้อง4,000มันต้องเปิดรายได้เด็กก่อน
อย่าบ้าตาย
อย่างนี้
โอ้ย
โอ้ยมีคลิปหลุดด้วย ค่าปิดปากปิดปากป่ะนี่ปิดปากป่ะนี่
เบียดเบียด
ว่าเป็นข้าวกะโหลก
พระจอดจัดมาใส่
ครับ
ป้า
โอ้ดีน้องหมูเอ้ยแต่กูตัวหลังดูแนวพูด
โทรศัพท์ไม่จอนเห็นหรอ โทรศัพท์ไม่จอนเห็นหรอ เห็นเลย
เดี๋ยวเงินก่อนหลวงพี่ โอ้หลานหลานจะได้เขาก็ไม่ได้หลาน
ปืนเข้าบ้านมานะมารถบัสเตะมารถอย่างรถบัส
เอาเป็นถ่ายคลิปหรือถ่ายเอียงเป็นสั้น โอ้ยถ่ายคลิป มันคือฉันว่าเอ้าที่กล้องตั้งกล้องโดดเท่จะได้พี่น้อง
นานๆที่เห็นพี่ตอนถ่ายคลิป
เออ ขนาดฉันก็ฉ่ำเลย
เขาถ่ายคลิปแบบ professional เขาถ่ายคลิปแบบไม่ต้องพูดไม่ต้องปากไม่ต้องเบ้าไง ตั้งไว้แล้วก็เชิญ
ปืนมาให้ละไง
ตั้งไว้แล้วก็เชิญ
เฮงค่ะเฮงว่ะ
แม่น
ไอ้นี่กับว่ามีอย่างอยู่นี่ในรูปกับว่าขืนอยู่นี่
ชาเวอร์ ลงคลิปแรกนี่
จ้า
มันดูลงตัวเนาะ
เมียจะเรียกข่อยนี่มันอยู่วันทอง
มันไม่เห็นพักแค่นี้ เรียบดูสบาย
อย่าง
เขาบอกว่า
เต้ยมีการว่าตัดกันยังเต้ย
เตยอยู่แต่ว่าเขาเตยแบบ แผ่นนะมันก็เลยบ่ได้อันนั้น
มันยืดเนาะแล้วกันมีนั่นร้องไหมจุดจุดเนาะอันนี้อย่างไร ยืดโคตร
แป๊บเดียวถ้าคนดูเป็นหมื่นก็ น่าจะขึ้นเร็วแป๊บเดียว
เอาพี่น้องเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็สิขอลำลาพี่น้องไว้สมีสกอนนะครับก็ฝากพี่น้องกด subscribe กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะแม่เด้อครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องมานะนะครับพี่น้อง ตอนนี้ช่องผู้ติดตามอะไรก็4,000 กว่าแล้วก็เสีย เดี๋ยวก็ฮอดหมื่นก็ฝากพี่น้องเข้าไปติดตามช่องน้องด้วยนะครับแล้วก็ฝากพี่น้องติดตามช่องซอนด้วยนะครับพี่น้องสนับสนุนช่องซอนโดยการชมไม่ครับโฆษณานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลำลาพี่น้องไว้สมีสกอนครับสวัสดีครับ
คนก็เลยว่าติดตามกันได้แม่น ไป